น้ำโขงใสไหลเย็นมากค่ะเพื่อนๆ เย็นจริงๆ ดูสิคะ เย็นชุ่มฉ่ำไปเลยจ้า วันนี้มาเล่นน้ำโขงจ้า นี่คือน้ำโขงที่ปากชมนะคะ เย็นมากเลยจ้า ตรงนั้นลึกไหม ตรงนี้ อ๋อ นี่เลยค่ะ อุ้ยน้ำใสไหลเย็นมากเลย เพื่อนๆมาเล่นน้ำด้วยกันนะคะ ตรงนี้ลึกไหมคะ ตรงนี้ไม่น่าจะลึกเนาะ ว้าว เย็นมากเลยค่ะเพื่อนๆ เย็นมากเลยค่ะ ว้าว ว้าว เย็นชุ่มฉ่ำ โห ดีใจใจเย็นใจเย็นใจเย็น <laughs> ว้าว อันนี้คือมาดูวิถีชีวิตของชาวบ้านนะคะ ชาวบ้านปากชมนะคะ นี่เลยค่ะ เขาล่อนแร่ทองคำอยู่ตรงโน้น มันไม่ได้ไปง่ายนะคะเพื่อนๆ มันไปยากอยู่นะคะ ไอ้ยากเนี่ยก็คือก้อนหินเนี่ย มันรื่นมันเป็นตะไคร่น้ำ ดูนะคะ เพื่อนๆค่ะ ว้าว น้ำไหลแรงมาก เพื่อนๆค่ะ ว้าว เห็นไหมคะ เห็นต้นไคร่น้ำไหม ว้าว ถึงแล้วค่ะ นี่เลย โอ้โห เย็นดี ก้อนหินก็จะแบบก้อนใหญ่อยู่ ก้อนหินเหล่านี้นะคะ ก้อนหินเหล่านี้คือ <laughs> ชาวบ้านขุด ขุดขึ้นมาค่ะ ขุดขึ้นมาเพื่อเอามาหาร่อนหาแร่ทองคำเนี่ยค่ะ นี่เลยนู้นชาวบ้านเดี๋ยวดิฉันจะพาไปตรงโน้นนะคะ นั่นเลยค่ะ ว้าว ก็ค่อยๆเดินไปหน่อย วันนี้นะคะ จะพามาตะลุย <laughs> ตะลุย ตะลุยดูว่าชาวบ้านเขาขุดหาแร่ทองคำแบบไหน เรามาดูกันค่ะ เพื่อนๆ อู้ <laughs> น้ำก็ไหลลึกอยู่นะคะ น้ำไหลเย็นดีอยู่ค่ะ เพื่อนๆค่ะ ว้าว <coughs> เย็นดีมากเลย วันนี้คือมาท่องน้ำโขงค่ะ มาท่องน้ำโขง เพื่อนๆ เดี๋ยวดิฉันขอนั่งพักเหนื่อยก่อนนิดนึง เห็นน้ำใสไหมคะ เห็นน้ำไหลไหมคะ นี่คือน้ำน้ำโขงนะคะ ไหลเย็นมากเลย <laughs> สุดยอดเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ นู่น เย็นดีมากเลย เย็นจริงๆค่ะ ดูค่ะเพื่อนๆ ว้าว น้ำไหลแรงนะคะ ดูจ้า ว้าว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  เพื่อนๆค่ะ ตรงนี้คือร่องน้ำลึกนะ ไม่ต้องโยนเข้ามา ไม่ต้องโยนเข้ามา นี่คือน้ำลึกนะคะ ตรงนั้นอะน้ำไหลแรงมากเลย ว้าว เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศมาให้เพื่อนๆดูนะคะ ที่นี่น้ำโขงค่ะ น้ำโขงปากชมค่ะ